โอ้ค้างค้างค้างเอาละ
เรียบร้อย
อยู่อะ
เรียบร้อย
ปลาอะไรวะ
เอ็นเล็กเอ็นเล็กเอ็นเล็ก
โอ้ยนินเว้ย
นินครับผมเว้ยแต้มแรกตัวเล็กมาเกิดจากอย่างแต่มา เฮ้ยเมื่อกี้อันนี้สองก็ดึงนะ
แต่ว่ามันเล่นเอ็นเล็กว่ะ
ซื้อใหม่อีกอะ
ยี่สิบปอนด์พอ
ก็ได้ยี่สิบเนี่ยยี่สิบน่ะเอ็นเต็ม
เลอ เอ็นยังไงสี่สิบปอนด์
เออเลอะเลย อันนี้น่าจะสิบปอนด์มั้ง ว้าว
ยี่สิบปอนด์ชโดก็อายุ
สวัสดียามเช้าครับผมเจอกันอีกแล้วกับทริปเดิมๆเบ็ดขวดนะครับวันนี้มากับพี่นานะครับพี่นาตกชิงหลิว วันนี้เงียบมากครับตอนนี้เที่ยงแล้วยังไม่มีปลาเลยนะครับเราลงเบ็ดตอนสิบเอ็ดโมงครึ่งนะ ก็ดูกันไปว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ แต้มแรกตัวเล็กไปหน่อย
ที่สามกระตุ้นอีกแล้ว
ได้นะ ตามนะ บอกแล้วมันมาเป็นฝูง
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วสองสองสอง
ไหนไหนไหน เนี่ยเหรอ
เออ
โอ้ปล่อยอ่ะ เฮ้ยเอ็นนี้ไม่ดีว่ะ แต่เป็นเอ็นมาใหม่
ไปเยอะไปเยอะไปเยอะ
ไปปะ
ไปเยอะ
ไปจริงอี
จริง
อันนี้นะ
เออ คิดว่ามันอมแล้วนะ
น่าจะอมใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวเราต้องถือไว้ก่อน เดี๋ยววิ่งเพียจัด
น่ะป่ะใช่ป่ะ
ไม่รู้มันต้องดึงแรงกว่านี้
น่ะ
มันต้องดึงแรงกว่านี้
ใช่ป่ะ
เรียบร้อยอม อมเบ็ดเรียบร้อย
ว่าเดี๋ยวมันอม
อมเบ็ดเรียบร้อยมาเป็นฝูงครับปลานิล ยึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ลากขึ้นฝั่ง อ่ะแต้มสองครับต่อเนื่องนะครับ โอเค
โอ้ยอมว่ะเฮ้ย เบ็ดใหญ่ป่ะต้องแก่
เอาแล้ว เบ็ดเบอร์ห้าชินุ ชินุชินุจีนเบอร์ห้า ชินุปลอมด้วย โอเค เออเราใช้ขวดได้เลยนี่ว่าถ้าอย่างนี้พันตายเลยลืมไป ลืมไปว่าเปลี่ยนเป็นเอ็นแล้ว เป็นเอ็นแล้วสามารถใส่กระป๋องเราเฟี้ยงได้เลย มันจะไม่พันกัน วิธีใช้เชือกว่าวมาพันนะครับเหวี่ยงยาก เพราะเอ็นมากองก่อน อ่ามาแล้วสองแต้มต่อเนื่อง
เดี๋ยวที่ทราบอะ
จะมีอีกไหม
ไล่ทีมันไล่ทีแล้ว
นะ
อืม
มีตอมอยู่ใช่ไหม นึกว่าจะไม่กินเอ็นสีฟ้าแต่แล้ว
ผายขึ้นนะน้าเหรอเนี่ย
เฮ้ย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 เอาแล้ววะ เอาแล้ววะ เอาดิเอาดิเอาดิเอาเดี๋ยวสาวเดี๋ยวเรา ทำไมไม่มาเลยกระป๋องเฮ้ยอันนู้นด้วยตะนะเร็วตะนะดึงนี่ก่อนอันนี้มาแล้ว คู่มาคู่มาคู่โอ้ตัวเดียวกันอ๋อ
เอ้ยมันกินคันไหนกันแน่วะมันกินคันไหนอะเนี่ย
พันกัน พัน มันพันกันมันพันกันกินอะไรถูกแล้ว แหม พันกันมันสายพักทับกันโอเค หมายหนึ่งแต้มครับ นึกว่ากินคู่
มันต้องขึ้นไผ่เพียบเลยนะไผ่ขึ้นข้างหน้านะ
นึกว่ากินคู่ กำลังจะเอาลำอ้อยแล้วเชียว
ไผ่ขึ้นยิบเลยนะ
เออ อืม
ไอ้ขาเขานึกว่าเนี่ย
เอาข้าวเอาข้าว เอาข้าวใส่ผ่านแล้ว เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ อันนี้ อันไหนได้ปลาวะเมื่อกี้ดิ <laughs> งงแล้ว
โหตรงน้าแกเลยอะ
แต่ แต่เอ็นเอ็นไม่ค่อยผ่านหรอก
นะผายขึ้น ฟองใหญ่ๆเลย
เก็บเอ็นเก็บเอ็นเก็บเอ็นก่อน
โอ้โหดูวงไอโด
โอ้ โธ่เดี๋ยวตาหน้าดูตอนเย็นนะขึ้นหน้านะเต็มเลยเป็นฟุ้งเลย
นะ
เฮ้ยอันแรกเว้ย อันแรกเว้ยอันแรกเว้ยตาหน้าเฮ้ยอันแรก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 อันหย่อนไป ไปเอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาเลยแล้วกัน
ได้ไหม
ได้ดิ มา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  เอาไปข้างลากขึ้นมา
ตัวตัวคัตไซนี้ข้างนั้นเลยเลยว่า
เออวันนี้มีแต่ตัวน้อยอ่ะ
ฟังพี่ไทยตัวใหญ่กว่า
เมื่อวานตัวใหญ่อ่ะวันนี้ตัวเล็กนะครับ เฮ้ยตัวใหญ่มันยังไม่เข้าแต่ตัวเล็กเนี่ยเนื้อมันเยอะนะ อ้วนกว่านะ
แม้แต่เดี๋ยวหมดเลย
โอเคครับตัวนี้เป็นหน้าเอ็นนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น พี อี ให้หมดละ เพื่อจะโดนจะโดนะครับ ตัวเล็กได้อ้วนนะ ดูดิ เห็นไหมอ้วนหลังเต็มเลย เปลี่ยนเบ็ดครับได้มาขึ้นมาแล้วเปลี่ยนเบ็ดเปลี่ยนเบ็ด ยังไงวะ ยังไงวะตอนนั้นยังไงวะ ตอนนั้นยังไงวะยังไงวะโอ้ยไม่อยู่ เปล่าจนได้
นี่ไง
ผ่านมาด้วยไหมยกขึ้นมา หรือมันดึงของตานาดวะติดป่ะ
เออ
ติดป่ะเหรอ ติดป่ะป่ะ
ไอ้ปลาวะตึงอ่ะ
เออตึงตึงเอาดิดิ ติดป่ะ ติดไหม
ไม่ใช่อ่ะ
ขยะ
เหี้ย
มันเป็นเวลาปลานิลนอนไง เฮ้ยเอาเว้ย
ถอนไว้
ท้ายจมให้ลากเลยนะไม่ต้องเอาตอนนี้นะ
ถอนไว้ถอนไว้ล้ม
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เอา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 
ล้ม มันยกนะน่ะ
ไม่เอา
มันยกนะน่ะ
ไม่เอาไม่เอาอย่าจม เชื่อดิเอาจม
ยกนะน่ะ
เออให้ลากก่อน เอาเลย กินอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ยไอช้อนแล้วมั้งเนี่ย
เออ
เฮ้ยนินเว้ย
นิน เอาแล้วไหม
โอ้ยตัวแรกเว้ยมาแล้วเว้ย
เอาแล้วต้องใจเย็นๆนี่แน่
ตัวแรกมาแล้วเว้ย
นี่แน่มันมากินตอดป้อยตอดป้อย อ่ะตอนนั้นนะครับได้แล้วโอ้โหยืนเดินบังกล้องชิงหลิวครับ ตั้งแต่เที่ยงมากินบ่ายสองโมงครึ่งชิงหลิว แต่จริงๆมีช็อตหนึ่งที่กินไปแล้วแต่น่าใจร้อนไปหน่อยเพราะว่าไส้เดือนมันต้องรอให้มันนานๆนะครับ นี่รอพุดลมแล้วล้มอีก
พอแล้ว สบาย
นะตัวใหญ่นี่
สบายใจแล้วได้ตัวเดียว
เออใส่น้ำพีอีไม่คาดครับโอเค
อุ้ยขาดดิ
คาดเหรอ
หลุด
หลุด ใส่กระชังไป กัดตัดห่างไว้จะได้จำได้ <laughs> ตัวใหญ่ด้วยโอเค
ตัวเดียวก็ถือว่าไม่แห้วแล้ว
ไม่ฟรีเว้ยไม่ใช่ไม่เสียตังค์
เดี๋ยวทิปหน้าไปเสียตังค์ อย่างแน่นอนไม่ได้จะเล่นเยอะสุดหรือจะไปนู้น
เอาที่สบายใจ
ทอดอีกแล้ว ทอดอีกแล้วเว้ย
ฮะ
ทอดอีกแล้ว
เออเออรอนานๆรอนานๆ เอาเดี๋ยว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 ยังยังยัง เอาเลยลากแล้วจัดเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยช้อนแน่เลยช้อนแน่เลยคู่แรงดี
โอ้โห
อะไรวะ นิน
นินนินนิน
นินครับผมว้ายมาแล้วตัวที่สอง บนมานานนะครับปลาไม่กินหลิว
เฮ้ยเบ็ดฮะ
ตัวที่สองครับปลาเข้าตะนาดแล้ว
ตายแล้วเบ็ดไปเกี่ยวไอ้นั้น
ยกดีๆ
เบ็ดสองตัวไง
เฮ้ยตัวเดียวพอ เดินลงไปนี่น่าจะจมว่ะ
จมสิ
<laughs>
ดึงซ้ายเอา
อ่ะค่อยๆเปลี่ยนไลน์เบ็ด ไลน์เปลี่ยนเป็น พี อี นะครับผม ผมค่อยๆไล่เปลี่ยนเป็น พี อี ไปเรื่อยๆเพราะช่วงเย็นชะโดมันเข้า
ตัวนี้หลุดแน่ป่ะ
หือเอาไปดึงขึ้นนู่นเลยเหรอ มาได้อีก เออดึงขึ้นยกเลย เฮ้อ้วนๆว่ะทำไมของตาหน้าตัวสวยวะ
เขาเลี่ยมดีวะเขาเลี่ยมดี
นี่ครับ นะเอาเอาเอามีไปสองตัวอีก
เบ็ดสองตัวระวัง ตุ้งติ้ง
จุ๊บ
กินลอยจริงด้วย
กินลอย ตกที่ตกพื้นตั้งนานนะปลากินลอยนะครับ ของตาหน้านี้สองตัวปลากินลอย โอ้ยยี่สิบแต้ม รวมกัน น่าจะได้อยู่ รู้จากการตกแล้วปลากินลอยตกเข้าไป ของเราลอยไม่ได้เราต้องตรงพื้นอย่างเดียว เป็นขวดนะครับ เป็นขวดโนทุ่น หน้าดินอย่างเดียว
โอ้พายพาย
ไปดู ย้อนเลยย้อนลงไปเลย
โอ้ มาห้าเองเนี่ย เกิดมาขนาดนั้นแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องโดน เดี๋ยวต้องโดนแน่ ฮะลมแล้วแดดร่มลมตกย้ายมุมกล้อง ไม่เอาเลยใช่ไหม เพิ่มระดับความสูง
มาแล้ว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 อันแรกเนี่ย
ไปไหน ดึงดิ ดึงดิ ปลาแน่ๆ โอ้ตอนนั้นเอ้ยอยู่ใกล้กำลังกินน้ำอยู่ จบแล้วจบแล้วจบแล้วทอดแล้วทุ่นทอดแล้ว ทุ่นทอดเลย โอ้ดึงสุดเลยเมื่อกี้ไม่ดึงอ่ะ เฮ้ยนี่นี่ นี่เลยนี่เลยมันต้องอย่างนี้เลย ต้องอย่างนี้ มามามานอกจอหน่อยนะครับโอเค ซุป
เออดึงง่ายเลยอะ
ซุปนี้ดูง่ายขึ้น เดี๋ยวก่อนนะ นี่นี่ครับ <laughs> ดูง่ายขึ้น ปลาระแวงอ่ะมันดึงปล่อยดึงปล่อยมันต้องเจอสูตรนี้ สูตรพิชิตปลาระแวง
ตั้งตั้งขึ้นที่สูงเลยไกล
ทางขึ้นที่สูงมุมกล้องอาจจะดูแปลกหน่อยนะแต่แต่แต่ในกล้องชัดนะเพราะว่ามันติดกับไอ้นี่เลย โอเค โดนจนได้ด้วยสูตรนี้แต่ผมจะลำบากนิดนึง มันต้องเตี้ยกว่านี้หน่อยแต่ไม่เป็นไรวันนี้เอาแค่นี้ก่อนเครียดเครียดเปลี่ยนแปลงแล้ว
มีโพเดียมด้วย
มีโพเดียม <laughs> เพราะอันแรกก็โอ้แต่น้าไม่ยอมลาก ไม่ โอ้มาเว้ย มาเว้ยเอ้ยสามแต้มเว้ยเอาจริงเว้ย เอาว่ะ หลิวก็มาครับ คลิปนี้คือคลิปอะไรวะ เบ็ดขวด vs ชิงหลิว
ปะทะปะทะ
เบ็ดขวดปะทะชิงหลิว ไม่เป็นไรเบ็ดเรา
เอ้ยอย่าไปทางโน้นสิ
เบ็ดเราอยู่ข้างล่างอยู่แล้วยกลอยอย่างเดียวพอ
เอ้ย
เฮ้ยผ่านอันนู้นมา ผ่านกันนู้นมาด้วยละลานอ้าวเรียบร้อย
อุ้ยหลุด
หมดหมดจะลีลา
ไม่ได้ลีลามันเกี่ยวไก่พัน
คันเดียวพอดิ
คันนี้ มันพันในคันนี้มาด้วย
เออ
แหมแกนะกี่คันเก้าคัน
เก้าคันไม่ผ่านกันอ่ะทำไมอ่ะคุณภาพกว่าเยอะสองคันยังผ่านกันโอ้
โอ้
อ่าโอเคอันนี้ก็สี่โมงครึ่งนะครับวันนี้เหมือนจะ เงียบๆไงไม่รู้มันครึ้มทั้งวันเลยนะครับ เนี่ยมันครึ้มมากเลย แดดเมื่อกี้ออกมาแป๊บหนึ่ง ครึ้มอีกแล้ว ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆบ่อนะครับผมจะไปถ่ายชาวบ้านให้ดู จะมีป้าเล็กพี่ไทยนะครับแล้วก็โอ้นะครับทีมงานเรา อยู่คนละฟากฝั่งกันนะครับเห็นว่าได้เยอะนะครับตรงนี้ปลาไม่เข้านะครับ ก็เข้าและเข้าน้อย วันนี้ผมดึงวืดไปสองทีเองนะ อืมมันระแวงอันนี้เปล่าไม่รู้ พี อี เปลี่ยนใส่หน้าเป็น พี อี หมดเลย มันรำคาญชะโดในคลิปที่แล้วครับมันดึงแล้วขาด ไปไปดูกันดีกว่า สมาชิกให้ไปไหนหมดแล้ว เยอะหมดแล้ว ได้กี่ตัว ฮะได้กี่ตัว
ได้กี่ตัวไม่รู้โอ้ได้กี่ตัวไม่รู้
เท่าไหร่ เฮ้ยเอาดีๆ โอ้ได้กี่ตัว สิบตกสองคนกาแฟนะ อ่าได้สองตัวเอ้ยได้สิบตัว หารสองแสดงว่าได้ห้าตัวของพี่ไทยคนเดียวเทกี่ตัว ตรงนี้ตัวใหญ่นะผมว่าตรงนี้ปลาเข้าตัวใหญ่ หมายที่ผมเคยมาถ่ายคลิปเอ้ย ไหนพี่ไทย กี่ตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัว
เจ็ดตัวเหรอเจ็ดหรือแปดเจ็ดตัวมั้ง
พี่ไทยทำไมตกแล้วไม่นับอ่ะ เจ็ดตัวนะครับพี่ไทยได้เจ็ดแต้มนะแพ้ผมมาโถ ผมได้แปด เฮ้
หลุดหลุดไปสองตัว
เออต้องนี่นี่กลับยัง หรือย้ายไปนั่งด้วยกัน
ฝั่งนู้นกินดีป่ะ
ก็กินดี
กินดี
เอ้ยชะโดกินโคตรดีอะ
สบายเลย
เฮ้ยชะโดมาเยอะ โอเคปลาเล็กกลับไปแล้วใช่ไหม
ให้กลับแล้วแหละ
โอเคไปเดี๋ยวพี่ไทยจะไปรวมแก๊งกับผมนั่นแหละ ลืมลืมลืมให้ดูของโอนะครับโอไปซื้อคันไม้ไผ่มาใหม่วันนี้ครับ จะฮิตคันไม้ไผ่นี่ลูกชายนะ โอเคนี่โอไปถอยมาใหม่คันละห้าสิบบาทเขาท้าเหมือนกัน เออคนอื่นก็ซื้อสิบโอซื้อห้าสิบ <laughs> ไหนวะสิบตัว อ๋อตัวพอๆกันแล้วพี่ไทย สิบแต้ม
ไม่ถึง
เฮ้ยตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่วะไหนหนึ่งสองสาม
ไม่ถึง
นี่สิบแต้มมาเนี่ย
เก้า
เก้าเหรอโกหกประชาชนใช่ไหม ชัดเลย <laughs> เก้าตัวนะอ่าไปไปฝั่งนู้นกันดีกว่า สี่โมงครึ่งนะครับ พี่นาฏกลับแล้ว พี่นาฏได้สองตัวนะหลุดหนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นตัวสวยๆนะของพี่นาฏ กินทุ่นลอยชิงหลิวทุ่นลอย นึกว่าของเราจะได้น้อยอย่างเดียวเมื่อกี้ก็ไปถ่ายดูแล้วนะก็พอๆกันนะทางนู้นนะครับทางนู้นซึ่งเป็นที่ที่เขาตกกันประจำตรงนี้ผมก็มาตกวันที่สองนะครับ ที่ได้ที่ได้ตัวนะ ที่ได้ตัวปลานิลนะเพราะว่าวันแรกเลยผมมาตกได้ได้ปลาช่อนไปนะครับที่แต่ไม่ได้ลงคลิปนะ มาตกตอนบ่ายสามได้ปลาช่อนตัวเดียว แล้วก็มาตกวันที่สองที่ลงคลิปนะครับ ก็ถือว่าได้นะอันนี้ เดี๋ยวคิดใหม่ทำไงดี รู้สึกว่ามันจะลำบากผมคิดใหม่เดี๋ยวดูดูครับคลิปต่อไปครับผมจะทำไงดีมันง่ายกว่านี้นะครับ อันนี้มันรู้สึกจะยุ่งยากหน่อย ดีไซน์มาให้วางกับพื้นนะ แต่ว่ามันก็ดูยากก็เลยยกขึ้นสูงขึ้นมา อ่ะทั้งหมดผมได้แปดตัวนะของพี่นาฏสองรวมเป็นสิบนะครับ โอเค พี่ไทยไม่รู้จะมาป่ะคงจะไม่มาแล้วปิดคลิปเลยดีกว่านะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทริปวันนี้นะครับก็เบ็ดขวดไฟกับชิงหลิวชนะขาด <laughs> เบ็ดขวดมันมีเก้าชิงหลิวมีแค่แค่คันเดียวด้วยแล้วก็สปิวไม่แตะเลยสปิวไม่แตะเลยนะครับโอเคนะครับพอได้นะครับชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ นี่ก็เปิดเพลงแล้วเสียงเข้ากล้องไม่เอาละจะติดลิขสิทธิ์
เฮ้ยป่าเล่น
ไหน พี่ไทยมาสาวดิ
เนี่ย
เฮ้ยพี่ไทยเร็วสาวเร็วคันนี้เลย
นี่นะ
สาวเลยเออนี่
ดึงเลยกระตุกเลย
ตุ๊กโอ้โห กูว่าแล้วได้ป่าปะเนี่ย
ได้สิ
ยังได้เหรอเฮ้ยคันนี้ด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่พันกันพันกันดึงมาเลยท่ามาเลยพี่ท่ามาเลยหยุด
เฮ้ยจะยุดทำไมล่ะ
มันไม่ได้
อย่าหยุด อ้าว
เห็นไหม อันนี้อะไรปลา
ขนุนน่าจะได้ป่ะ
นี่
มันพันกับขนุนเหรอโถ
เฮ้ย ตัวน้าตัวตาเฮ้ยตัวแถมเหรอ ของจริง
โอ้แต่ แต่แต่แต่เช้ามาเพิ่งจะตกได้เนี่ย
ของจริงของจริง
ทำไมอ่ะ
ตัวหน้า
แต่เช้ามาผมจะตก
ตัวนี้ไม่ได้อยู่ในจอเลยอยู่ในจอนี่ว่าเปิดอยู่
หลุดหลุด อ๋อ
อาจะปล่อยเหรอ ตัวแถมว่าตัวแถมเก็บเบ็ดกันอยู่นะครับ ได้มาอีกหนึ่งแต้มเฮ้ยโชว์กล้องเลยดิเฮ้ยปล่อย
ตัวแทบ
ตัวแถมตัวแถม
ฮะ
เห็นนะ